คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็มาแม่ลูกหลาซั่นว่าลูกสิไปมื้ออื่นเด้อพ่อเด้อมื้อวันที่6ว่าซั่นว่า ลูกสิไปมื้อวันที่6เอาวันที่6พ่อก็บ่ได้ว่าดอก มีค่าน้ำมันไปว่าซั่นได้ว่าโอ้ยฤาษีบ่ไปเงินเทื่อได้พอว่าเขาให้ก็เอาบ่ให้ก็แล้วไปเด้อซั่นดอกได้ว่า
จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ เลาหั้น <laughs> สำคัญอยู่เดะเลาก็
อันบ่มีค่าน้ำมันแล้วพอว่า แต่ว่าคันบ่มีค่าน้ำมันนี่ พอจะเงินให้ว่าซั่นน่ะเงินมาทางไหนพอเจ้าเป็นเทพเจ้าเป็นนั่นเทวดาเจ้าจะเงินมาทางไหนเอาบ่มีก็เจ้าให้พอสิอัดเอาเบี้ยให้
ครับผม
เราเลยเอาอัดให้นั่น86 บาท เอาใส่มือให้ละ ก็เลยก้มลงเอาน้ำเท่าก็เลยรับองค์สิละได้เงิน86 บาท เอานั่นค่าน้ำมันเด้อ86 บาทเอาไปวันที่6ว่าซั่นว่า ก็เลยกำเอา กำมาแล้วมันนี่ตื่นขึ้นมาเช้ากันมามันนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันกำอย่ามองจอรออยู่มันค่าอย่ามองกับอย่ามองกันนะ
ครับ
แต่ว่าเขียนใส่กาน่ะ86อยู่หรอกว่ามันก็ตรงกันอยู่ ก็เลยว่าให้มันเรียกสิมาแต่นี่บ่ แต่นี่ ถ้ามันนั่งอยู่นี่ได้ขันน้ำมนต์นี่ถ้ามันได้ตัวเดียวกันนี่ มีแต่ได้ซื้อรถลอตเตอรี่หาเหมาไว้รถ คือพวกนึงนี่58พวกนึงนี่แหละมันให้ออกบนนี่ซื่อ ผู้คิดว่ากันถ้ามันตรงกันนี่ติ ถ้ามันตรงกันคือความฝัน86คือเมื่อคืนนี่ มีแต่ได้ซื้อรถเลข 86 แม่น
86 ถ้าเป็นสามตัวเลยปู
ยังบ่ทันได้3ตัวแม่
กำในคือเก้าเก้ากับห้าเนาะ
ยังว่า
เอาเก้าหาใส่เก้ากับหาใส่
แต่ว่า 3ตัวยังบ่ทันได้แต่ว่าเพิ่นนี่บอกเพิ่นเอาเงินไป 86บาท
ครับจะบอกสองตัวก่อนเนาะ
แล้วเพิ่นว่า
85
สิไปมื้ออื่นเอาค่าน้ำมันค่าน้ำมันแล้วว่าเราเอาเงินให้86 บาทก็เลยกำเอานะ
ครับผม
งวดก่อนก็กำเอาทีละ ก็กำเอา ตัวอีกตัวนึงมันเหียนะมันหลุดมือได้สองอันนะ
ครับผม
สาธุ สาธุ
ยังว่างวดนี้สาธุเด้อด้วยผู้ข้าบำเพ็ญเพียรมานี่ก็30กว่าพรรษาแล้วที่บวชเป็นฤาษีมานี่
เอาเหรียญ สดๆเลย
งวดนี้ผู้ข้าสิขอให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องเด้อจงมีโชคมีลาภให้มีเงินมีคำมีอาจมีเบี้ยพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอได้จุนเจือครอบครัวเด้อ ผู้ใดว่าใดผู้ก็บ่เอาดอกผู้บ่จำเป็นสิใส่เงินใส่คำดอก ลูกหลานให้ซื้อยาสูบซื้อหวานซื้อยาให้กินให้อยากผู้ก็ภูมิใจแล้วล่ะ มันบ่ได้จักบาทผู้ก็บ่เอาดอก ขอแต่ว่าให้ลูกให้หลานได้สุผู้สุคนได้สร้างวัดสร้างวาได้ใช้หนี้ใช้สินเด้อ ลูกหลานกันถือเรียกงวดนี้กันมีโชคกันมีลาภงวดนี้ลูกหลานพากันเก็บไว้แต่ใส่แต่สอย ปู่อยู่จั่งไหนปู่ก็อยู่ได้ดอกบ่จำเป็นต้องนำเงินนำคำดอก ขอแต่ว่าให้ลูกให้หลานมีอยากมีกิน ให้มีได้มีอยู่มีใส่มีสอยเด้อพอได้ใส่หนี้ใส่สินงวดนี้ปู่สิให้พิเศษสำหรับ ช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องเด้อทุกๆช่องปู่สิขอให้พรให้ลูกให้หลานทุกช่อง จงถือ หวยรวยเบอร์ สามตัวตรงๆ อย่าผิด อย่าพลาด อย่าขึ้น อย่าลงเด้อ ให้ถืกสู่ผู้สู่คนทุกๆ ช่องว่าเถาะ ได้แล้ว ปู่บ่รับดอก เงินคำกำแก้ว ให้ลูกให้หลานเอาไว้แต่ใช้แต่สอยซะ เหลือนั่นก็พากันทำบุญทำกุศล มื้อวันที่ 19 เป็นมื้อทอดผ้าป่าใหญ่อยู่นี่ 18 เพิ่นโฮมกองบุญอยู่ในบ้าน 19 เอามาทอดนี่ยามมื้อเช้า เจ้าให้ลูกให้หลานถืกเลขวันที่ 16 ถืกลอตเตอรี่วันที่ 16 แล้ว ใส่ซะก่อนมื้อหนึ่งวันที่ 17 วันที่ 18 19 ค่อยมาก็ได้ลูกหลานเด้อ ฝันตัวนี้จักสิเป็นความจริง ฝันเพิ่นว่า ฝันหลายนอนหลายก็ฝันหลาย นอนน้อยก็ฝันน้อย แต่ว่ามื้อคืนบ่ได้นอนจักเม็ด พุ้นละตี 3 พุ้นละมานอนประมาณเสียบประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตี 4 ครึ่ง ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้ 86 บาท ได้พอได้ค่าน้ำมันมานี่แหละ ตื่นมายามมื้อเช้ากำจะรอมันกลับยาหม่องว่ามันเงินนั่นนะ ยังว่าจักสิแม่น แต่ว่าในกาเนี่ยเขียนไว้ 86 เนี่ย
กายาหม่องบ่ปู่
แม่น กายาหม่อง 86
โอ้ เขียนไว้ ตรงกันเลยกับความฝันเนาะ
เป๊ะเลยตัวนั้น
บัดนี้ก็เลยว่า ปู่ก็เลยอธิษฐานว่าช่องยูทูบเบอร์เด้อ คันปู่สิดังไปผู้เดียว ปู่ก็ดังไปบ่ได้ ก็สิมีชื่อเสียงไปก็มีชื่อเสียงบ่ได้ เพราะว่าปู่เฮ็ดหยังบ่เป็น อาศัยลูกอาศัยหลานทุกๆ ช่องเด้อ ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ที่สนับสนุน ที่คอยให้ความถ่ายให้ลูกให้หลานแฟนเอฟซีทั่วโลกทั่วประเทศไทยกันได้เบิ่งกันได้แยง ปู่บ่มีหยังให้ดอก งวดนี้ปู่สิให้ช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องว่าเถาะ ให้มีโชค ให้มีลาภ สมกับความลำบากลำบน ได้ไปถ่ายหม่องนั่นหม่องนี้มาให้แฟนเอฟซีกันได้เบิ่งด้วยความลำบากลำบน ถึงสิบ่มีหยัง แต่ว่าก็ได้ไปถ่ายให้ลูกให้หลานแฟนเอฟซีได้เบิ่งกันทั่วโลกทั่วประเทศไทย วันนี้ปู่สิให้พรลูกหลานทุกช่อง จงประสบความสำเร็จ จงมีโชคมีลาภ ใกล้สิฮอดปีใหม่นี้ จงอายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี สิ่งใดที่มันร้ายๆ สิ่งใดที่มีเคราะห์เข็ญเวรฮ้ายที่กำลังจะมาถึง ก็ให้มันผ่านเด้อลูกหลานเด้อ ให้ลูกให้หลานทั้งทางบ้าน ทั้งอยู่ทางช่องนี่แหละ ก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จ แล้วก็ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั่วโลกทั่วประเทศไทย จงผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้ เฮาจงสู้ เฮาจงฟันฝ่า จงผ่าอุปสรรคไปให้จนได้ ขอให้สู้ชีวิต ขอให้สู้ในแนวทางที่เจ้าของมัก ที่เจ้าของฮักในครอบครัว ปู่สิอวยพรให้ทุกช่องจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคลาภอันประเสริฐ มหาพุทธบารมีทั้งหลาย บุญญาฤทธิ์หนุนญาฤทธิ์จงหนุนดวงหนุนช่อง ทุกช่องยูทูบเบอร์ทั้งหลาย จงมีแต่ความร่ำความรวย แก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาด เงินทั้งหลายในงวดนี้ให้ลูกหลานพากันเอาไปใช้เด้อ ปู่บ่ต้องการนำลูกนำหลานดอก ขอให้ลูกให้หลานไปใช้หนี้ไปใช้สิน เหลือนั่นก็ทำบุญทำทาน ขุดน้ำบ่อก่อศาลา อยู่นี่เพียงแต่รอยยิ้มกับกำลังใจ ปู่ก็ภูมิใจแล้วล่ะ ปู่ก็ภูมิใจที่ได้อยู่ส่ำนี้ พอเพียง ส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้น อยู่อันตามอัตภาพปู่นี่แหละ ขอให้ลูกให้หลานจงถืกทั้งสามตัวทั้งสองตัวเด้อ ปีใหม่นี้ปู่เอารางวัลให้ลูกให้หลานเป็นของขวัญปีใหม่ ขอให้นั่งได้นำบาตรน้ำมนต์ ขอให้ตรงกับความฝันผู้ข้าเด้อ เรามีเท่าใดให้ลูกให้หลานพากันเฮ็ด พากันสร้าง พากันแปลง เหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือสอย จั่งค่อยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อลูกหลานเด้อ การที่เฮาทำบุญทำทาน คันเฮาทำบุญหลาย ลูกเมียลูกหลานบ่ได้กิน เฮาก็เป็นทุกข์ ก็เป็นบาป ให้เฮาเหลือเก็บเหลือใช้ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยได้ไปหาหมอ ไปรักษาเจ้าของ เหลือใช้เหลือสอยแล้ว จั่งค่อยทำบุญทำทานก็ได้ล่ะลูกหลา สิ่งใดเพิ่นว่าทานปลาก็ได้กินปลา ทานนมก็ได้กินนม เฮาทานผลหมากรากไม้ เฮาก็ได้สิ่งนั้นที่เฮาทาน เฮาทานเงินทานคำ ทานแก้วแหวนเงินทอง เฮาก็ได้สิ่งนั้นตอบแทนเฮาร้อยเท่าพันทวีคูณ สำหรับช่วงนี้หมายเหตุให้ลูกให้หลานเด้อ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จงประสบแต่โชคลาภอันประเสริฐ บารมีทั้งหลาย ให้นำหนุนนำส่งลูกหลานทุกๆ ช่องยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ถึงผิดพลาดประการใดโดยที่รู้เท่าบ่ถึงการ ไปถ่ายหม่องใดมาทางใดก็ได้ ปู่ย่าตายายพระภูมิเจ้าที่อย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อ ยามไปถ่ายข้าลูกหลานได้ข่วมได้กาย ข้าลูกหลานได้ผิดพลาดประการใดโดยรู้เท่าบ่ถึงการ ผู้ข้าในนามพรหมมุนีฤาษีอินทร์ดำ ขอบิณฑบาตเคราะห์เข็ญเวรฮ้ายทั้งหลายให้ลูกให้หลานนี่ ผู้ข้าสิเอาขึ้นไปเทิงสวรรค์ ไปเทิงภูมิเทิงภพพุ้นล่ะ ให้วิดเคราะห์วิดเข็ญวิดเวรวิดฮ้าย นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปให้ลูกหลานจงมีโชค มีชัย มีลาภอันประเสริฐ ทุกๆ ช่องในทั่วประเทศไทย จงพ้นภัยวิกฤต จงพ้นบาปพ้นภัย เคราะห์เข็ญเวรฮ้ายทั้งหลายอย่ามากำมากายให้ลูกหลานทุกช่อง จงมีแต่โชคแต่ลาภอำนาจวาสนาอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ด้วยอายุ วัณณัง สุขัง พลัง สา
สาธุ
เท่านี้เนาะ จักหน่อยปู่ค่อยเทศน์น้ำมนต์ให้ดอก เออ เอาอ่านองค์การนี่ติ เอากระสันแต่พุทธเฮาบัดนี้อ่านองค์การก่อน
ครับ